พี่หลวงมางานด็อกเตอร์เนี่ยนะมันเป็นแบบอย่างอยากให้ รู้สึกว่าไม่เคยไปงานไหน
ฟังเพลง
นะครับ ที่ว่าเป็นแบบอย่างให้พี่หลวงก็อยากแต่งงาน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 อยากจะหาคู่ที่มหาราชเนี่ยเป็นคนภาคกลางก็ได้อีสานก็ได้อยากแต่งมากๆเลยเพราะว่ามีมีด็อกเตอร์เป็นไอดอลมีด็อกเตอร์เป็นไอดอลมีด็อกเตอร์เป็นไอดอลครับผม
อืม
อ๋อนี่มีงานแต่งของดรเป็นเป็นแรงบันดาลใจอีกขั้นหนึ่ง
เป็นแรงบันดาลใจ
แต่
ว่าห้าสิบสองแล้วเหมือนยี่ห้าห้าสิบสองแล้วเหมือนยี่ห้าห้าสิบสองแล้วเหมือนยี่ห้า
อืม
ฮะ
แต่งานแต่งนี้ห้าม
ว้าว ว้าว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 
อาจารย์ติ๊ก
ฮะ
งานแต่งนี่ต้องห้ามเรียกเพื่อนเป็นสัตว์อะไรแบบนั้นนะไม่เอานะ
ไอสันนะ
ไม่เขาเขาเขาดินเขาย้ายมาแล้วไม่เขาเขาเขาดินเขาย้ายมาแล้วไม่เขาเขาเขาดินเขาย้ายมาแล้ว
อ๋อย้ายแล้ว
ตรงนั้นทำเป็นเป็นสวนสาธารณะ
อ๋อ
อ่าทางทางหลวงก็ทำแล้ว
พี่พี่หลวงคุมสติได้ใช่ไหม
คุมได้
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ตอนนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
หน้าเริ่มเหลืองแล้วนะ
ได้ ขอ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 
ถ้า ถ้า
ขอขอน้ำแข็งหน่อย
จัดเนี่ยจัดเนี่ยจัดเนี่ย
เรียกเรียกไอ้บินมาไหมเรียกไอ้บินมาไหม
นะฮะพี่วินเนี่ยโอ้เสียวินนั่นดูแลพี่หลวงมาตลอด
ต้องบอกว่าไอ้เหี้ยบิน
เออตั้งแต่อยู่นั้นแล้ว
ไม่ใช่แย่ยงนะและอายงอ่ะอายงอ่ะ
มันขโมยเหล้าไปมันขโมยเหล้าไป ไอ้ยงไอ้ยงก็เป็นเหี้ยเป็นท่านรอง
ยงหล่อนะ
เป็นรองนายกแล้วก็เป็นเหี้ยด้วย
เออเออเป็นเหี้ยด้วยไอ้ยงเป็นเหี้ยด้วย
เออ
รับได้รับได้
ไอ้ ยงเพื่อน
มันเป็นชาติบรรพบุรุษของเรามันเป็นชาติบรรพบุรุษของเรามันเป็นชาติบรรพบุรุษของเรา
เหี้ยแม้กระทั่งไอ้เตี่ย
พี่ยงพี่ยงพี่พี่หลวงขอโทษนะที่เรียกยงไปมันไม่ค่อยสุภาพเมื่อวานนะ
อืม
ยงยงแก่กว่าพี่หลวงนะพี่หลวงขอโทษนะครับพี่หลวงขอโทษนะครับพี่หลวงขอโทษนะครับ
อืม ใช่อืม ใช่อืม ใช่ยงย่าอ่อนนะใช่ไหม
แกก็สิบแกก็สิบเดือน
อ่ายงย่าอ่อนนะยง